เออบทที่สิบห้าก็ยังเป็นภาคต่อของบทที่สิบสี่ไงนะคะมีการใช้รูปเตะเพิ่ม สองอันอ่าสองอันใหม่แต่ว่าอีอันเนี้ยเรียนไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกใช่ป่ะแต่โมอีเดสกาขออนุญาตทำจุดๆได้ไหมถ้าเราให้อนุญาตก็ไม่ต้องใส่คำช่วยเอ่อไม่ต้องใส่กะข้างหลังนะคะอันที่สองแต่ว่าอิเคมาเซนหมายความว่าไม่ได้เอ่อทำอะไรไม่ได้ห้ามทำนะคะ เอองั้นเซก็ เราเราเริ่มเราเริ่ม มินนะสองแล้วเนาะคืออย่างเงี้ยพอเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะเจอภาษาที่เขาเรียกว่าภาษาสุภาพกับภาษากันเองนะคะเซจะพยายามสอดแทรกเล็กๆน้อยๆไปก่อนละกันนะคะใครที่มีที่ว่างจดจดหน่อยนะเตโมอีเดสกาเอ่อฟังดูสุภาพสุภาพทาเบเตโมอีเดสกาขออนุญาตทานได้ไหมคะให้ทาเบเตโมอีเดสขอเอ่อทานได้ค่ะนะเอ่อเวลาเราไปเจอคนญี่ปุ่นพูดเนี่ยนะน้องๆหลายคนทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าทำงานอยู่กับคนญี่ปุ่นใช่ไหมเวลาเราทำงานที่ญี่ปุ่นหรือทำงานกับคนญี่ปุ่นเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นลูกน้องใช่ปะ <laughs> เออนะทีนี้คนที่เป็นหัวหน้าเราหรือผู้ใหญ่พูดกับเราอ่ะเขาจะพูดภาษากันเองอ่ะอ่าค่อยๆเข้าค่อยๆหยอดทีละนิดเรื่องภาษาสุภาพภาษาอังกฤษกันเองคือภาษาไทยเนี่ยมีไหมภาษาสุภาพกับภาษากันเองก็มีนะแต่ของไทยเราไม่ไม่ซีเรียสขนาดนั้นถึงกับขนาดมีกฎการเปลี่ยนเป็นคำๆเราแค่เอ่อจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยสุภาพหรือกันเอง พูดกับเพื่อนนะพูดกับเพื่อนใช่ไหมจะไปญี่ปุ่นจะไปกินข้าวจะไปห้องน้ำอย่างเงี้ยเออเราพูดแบบพูดกับเพื่อน เวลาเราจะพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยเราก็แค่ใส่ครับกับค่ะเออใช่ไหมจะไปญี่ปุ่นค่ะจะไปกินข้าวค่ะอันนี้คือเราแยกกันแค่นี้แหละภาษาสุภาพกันเองใช่ป่ะเออแต่คนภาษาญี่ปุ่นมันมันเวอร์กว่านั้นอ่าเราเข้าใจไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่าค่อยๆค่อยๆพูดไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวพอไปเจอบทไหนอ่ะที่เราต้องเปลี่ยนจากที่เราพูดกันอยู่ที่เรียนกันไปตั้งแต่ อีสิบห้าบทแรกเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะเออพอเปลี่ยนกระทันหันเนี่ยเดี๋ยวหนูตั้งตัวไม่ทันจริงๆค่อยๆหยอดก่อนละกันใช่ไหมอ่ากันเองเวลาเราได้ยินเขาพูดเนี่ยเขาจะไม่ไม่พูดแบบเออเราเอาตัวอย่างคำว่าอะไรทาเบเตโมอีเดสกาใช่ป่ะขออนุญาตทานได้ไหมใช่ไหมเอ่อถ้าเกิดว่าเขาพูดกันเองนะ เขาจะใช้กริยารูปเตะนี่แหละนะแล้วก็ใส่โม อีใส่เครื่องหมายคำถามไว้อะไรเซอีอะไร <laughs> เขาเรียกว่าขึ้นเสียงสูงโลกอ่าทาเบเตโมอีเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมฟังละครฟังอนิเมะนะคะทาเบเตโมอีอ่า คือถ้าเป็นสุภาพอ่ะจะพูดคำว่าเดสกาทาเบเตโมอีเดสกาใส่เดสกาเข้าไปด้วยแต่ถ้าเป็นกันเองหนูอาจจะได้ยินว่าทาเบเตโมอีวงเล็บไว้นะคะกันเองอ่าอันนี้ขอกินได้ไหมอ่าขอกินหน่อยได้ไหมทาเบเตโมอีอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็น อะไรนะ เขียนคำแปลไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะงงเพราะว่ามันจะมีไอ้นี่อีก มันจะมีให้อนุญาตอีกใช่ไหมล่ะ อะไรนะ จะเขียนตรงไหนดีวะเนี่ย ทาเบเตโมอีแปลว่าขอกินหน่อยจี <laughs> ขอจุดๆหน่อยนะ ขออนุญาตนั่นแหละ มันก็คือขออนุญาตเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ ความกันเองอ่ะ มันจะมีมากกว่า ทาเบเตโมอีขออนุญาต อ่า แบบกันเอง อ่ะ โอเค ขออนุญาตแบบกันเองนะจ๊ะ ส่วนให้อนุญาตล่ะ ให้อนุญาตก็กริยา ทาเบเตโมอี เหมือนกันไหม สองอันนี้เหมือนกันไหม อ่า ทาเบเตโม แล้วก็เครื่องหมาย สังเกตนะ แตกต่างกันที่เครื่องหมายนะคะ ประโยคภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้า ถ้า จบด้วยเครื่องหมายคำถาม จะขึ้นเสียงสูง ทาเบเตโมอี ข้างบนนะ ทาเบเตโมอี ขอกินหน่อยจี ถ้าไม่ขึ้น ถ้าไม่ใส่เครื่องหมายคำถามหนูก็ไม่ต้องขึ้นเสียงสูง ก็พูดเสียงปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ ทาเบเตโมอี เพราะนั้นสองอันไม่เหมือนกันเด้อ ทาเบเตโมอี ขอกินหน่อยจี ทาเบเตโมอี เออ กินดิ <laughs> กินก็ได้ กินไปดิ เออ นะคะ อ่า อะไรอีกนะ อ่า อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้คิดว่าจะพูดอะไรนะ ลืมไปละ ก็มัน มันไปละ ทาเบเตโมอี เออ เมื่อกี้เซพูดอะไรวะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ทาเบเตวะอิเคมาเซน ใช่ป่ะ เออ ทาเบเตวะอิเคมาเซน อันนี้มีกันเองไหมอันเซ ห้ามอ่ะนะ อิเคมาเซน เราจะเปลี่ยนเป็นดาเมะ เออ ทาเบเตวะดาเมะ อาจจะไปได้ยิน ดาเมะ ดาเมะ อ่า จะได้ อ๋อ ก็คือห้ามเนี่ย ดาเมะ มันก็แปลว่าห้ามนะคะ อิเคมาเซน กันเองคือ ดาเมะ อ่า ทาเบเตวะดาเมะ แปลว่า กินไม่ได้นะคะ ห้าม อ่า ทาเบเตวะดาเมะ ไม่ได้นะ หรือ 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 เอ่อ อิ เค ไน อ่ะ จดไว้ เนี่ย ที่โยงมาออกมาเพิ่มเนี่ย ก็คือกันเอง หนูวงเล็บไว้นะ เอาอาจจะได้ยิน ทาเบเตวะอิเคไน จะได้ไม่ต้องงง เออ ทาเบเตวะอิเคมาเซน เหมือนกัน เดี๋ยวมันมายังไง ค่อยๆเรียนไป เดี๋ยวเราจะรู้ที่มาของ อิเคไน คืออะไร นาเบะ คืออะไรนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน ให้หนูโยงว่า เอ้ย เผื่อไปได้ยินเขาพูดแบบนี้ ก็คือเป็นรูป กันเองของไออันนี้นะคะ ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ ซ้ำบางค่ะ ข้อสาม เอ่อ เตอิมัส อันเนี้ยมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม ของข้อ ของบทที่สิบห้าเนี่ย บทที่สิบสี่ อ่ะ โยงอีกนะคะ น่าจะรอบที่ร้อยแปดได้แล้วอะ <laughs> เออ นะ พูด พูดเตอิมัส รอบที่ร้อยแปดได้แล้วนะ เอ่อ อันแรกนะ เตอิมัส อันแรกก็คืออะไร โยงมาอย่างงี้ โอ้ เซนเซ <laughs> ทำไมมันนะ เตอิมัส อันแรกก็คือ ทำอยู่เห็นเห็น ทำเห็นเห็น อ่ะ เริ่มสั้นขึ้นทุกทีนะคะ <laughs> อันที่สองก็คือ อะไรนะ แสดงสภาพ แสดงสภาพจำได้ไหมสี่ตัว เอ่อ เคคอนชิมัส ต้องพูดว่า เคคอนชิเตมัส ถ้าใครแต่งงานแล้วนะคะ ต้องบอกว่า เคคอนชิเตมัส เคคอนชิมัชิตะ ไม่ได้ ถ้า เคคอนชิมัชิตะ คือเลิกไปแล้วนะ เอ่อ อะไรอีก ซุนเดมัส อาศัยอยู่ที่ไหน บังคคุนิ ซุนเดมัส แล้วก็คำว่า มดเตมัส ค่ะ มีอยู่เป็นเจ้าของ นันโยมเอ่อ คุรุมาโมเตมัส โอกาเนโอโมเตมัส นะคะ ใช้คำช่วยโอ แล้วก็ชิเตมัส รู้ทราบ เรารู้อะไร มีข้อมูลอยู่ในใจ ชิเตมัส แต่ถ้าเกิดไม่รู้ล่ะ ชิริมาเซนแต่คำอื่นเนี่ยเตะอิมาเซนได้โอเคนะซามบังค่ะแสดงถึงกิจวัตร ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะทำต่อไปนะคะโอเคนะอันนี้คือที่เราเจอกันมามีอีกไหมเซมีอีกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะคะยองบังค่ะข้อสี่ไวยากรณ์อันที่สี่คำนามนี้แล้วใส่กริยาก็คือกริยาที่ใช้กับคำช่วยนี้นั่นเองอ่ะหนูเขียนสรุปไปเอ่อเขียนข้างหลังไปนะคะกริยาที่ใช้กับคำช่วยนี้มีดังนี้นะเออมีอีกนะคะอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นให้ให้ดูเฉยๆกริยาที่ใช้กับคำช่วยนี้มีดังนี้อืมเซไม่ได้เว้นไว้เนี่ยไม่มีที่เขียนตัวอ่านเลย ไฮริมัสอ่าไฮริมัสแปลว่าอะไรลูกเข้าไปเข้าไปในห้องเฮยานิไฮริมัสเอ่อเข้าไปในบ้าน เอ่อเอนิไฮริมัสโอเคไหมเข้าเข้ามหาวิทยาลัยไดกาคุนิไฮริมัสสวาริมัสค่ะนั่งนั่งตรงไหนใส่คำช่วยนี้ เอ่อทั้งหมดเลยนะที่เนี่ยเนี่ยที่เขียนมาก็คือคำกริยาที่ใช้คำช่วยนี้นะคะนั่งที่เก้าอี้อิซึนิสวาริมัสโคโคนิสวัตเตโมอิเดสกาจำได้ไหมเออขอหนุ่มๆนั่งโคโคนิสวัตเตโมอิเดสกาคำว่าโนริมัสค่ะโดยสาร โดยสารยานพาหนะอะไรนะคะก็ใส่คำว่าโนริมัสเอ่อเดนชนิโนริมัสคุรุมานิโนริมัสแต่น้องๆบอกงงอ้าวเซนเซหนูเคยเรียนเดะไม่ใช่เหรอ เออเดะข้างหน้าเป็นยานพาหนะ ยานนะโอเคเขียนยานแค่นี้แหละเขียนไม่พอข้างหน้าเป็นยานแล้วก็เดะแล้วก็ไปมากลับจำได้ไหมอิคิมัสคิมัสไคริมัสบทแรกๆเลยอะของมินนะหนึ่งนะคะคือเขาใช้เดะเพราะว่าข้างหลังมันเป็นไปมากลับไงไปมากลับด้วยยานนี้ เออไปมากลับด้วยยานนี้แต่คำว่าโนริมัสแปลว่าขึ้นขึ้นอะไรอันนี้คนละเรื่องนะคนละเรื่องอันนี้เทียบให้ดูเฉยๆว่ามันไม่เหมือนกันน้องๆอย่างงงนะเอออะไรนะขึ้นเครื่องบินฮิโกคินิโนริมัสแต่ถ้าเกิดว่าไปญี่ปุ่นหนูจะพูดว่าไปญี่ปุ่นด้วยเครื่องบิน เอ่ออะไรคะ ฮิโกคิเดะนิฮงเอะ อิคิมัสนึกออกไหมไม่เหมือนกันเด้อโทเมมัสค่ะแปลว่าจอดอ่าก็จอดตรงนั้นด้วยค่ะจอดตรงนั้นด้วยค่ะเขาจอดแป๊บเดียวหนูใช้คำช่วยเดะ เอ่อตรงนั้นอาโซโกเดะโทเมเตกุดาไซใช่ไหมแต่ถ้าเราจะจอดค้างจอดแช่จะใช้คำช่วยนี้นะอ่าอย่างจอดรถแล้วหนูจะไปทำงานอย่างเงี้ยจอดรถแล้วจะขึ้นไปทำธุระอะไรต่างๆนานาก็เรียกว่าโทเมมัสนะคะ จอดที่นี่โคโคนิโทเมมัสโคโคนิโทเมเตโมอิเด็กสกาจอดรถตรงนี้ได้ไหมคะอีกอันนึงค่ะเอ๊ะเรียนกันไปหรือยังนะสึเตมัสค่ะแปลว่าทิ้งทิ้งขยะลูกแน่นอนขยะโดนทิ้งต้องขยะต้องติดด้วยคำช่วยอะไรโอเอ่อโกมิโอสเตมัสแต่หนูจะไปทิ้งที่ไหนอันนั้นน่ะใส่คำช่วยนี้เด้อเออไม่ใช่ว่าเฮ้ยออเซนเซบอกว่าคำกริยาดังต่อไปนี้ให้ใช้กับคำช่วยนี้เขาสอบมาแล้วจ้าอันนี้อะไรโกมิแล้วก็สุเตมัส จงใส่คำช่วยจ้าออเซนเซบอกว่าเฮ้ยสุเตมัสใช้กับคำช่วยนี้เว้ยใส่นี้เลยผิดนะจ้า เฮ้ยต้องดูด้วยว่ามันเป็นกรรมหรือเปล่าถ้ากรรมก็ไม่ต้องเปลี่ยนไงก็กรรมก็ อ่าโอนะคะแต่ที่บอกว่านี้นี่คือสถานที่สถานที่ที่เอ่อ ทิ้งทิ้งตรงนี้ โคโคนิโกมิโอสเตมัสทิ้งขยะตรงนี้นะคะ อะไรนะ โคโคใช่ไหม โคโคตรงเนี้ยคือนี้นะคะโคโคนิโกมิโอสเตมัสเพราะเราทิ้งขยะแล้วก็จริงเราก็เดินหนีไป <laughs> เราไม่หลงเราไม่เหลืออยู่ที่นั่นแต่ขยะมันยังเหลืออยู่ที่นั่นเพราะนั้นใส่คำช่วยนี้นะคะอ่าตัวอย่างเลยโคโคนิโทเมเตวะอิเคมาเซมนะไวยากรณ์ก็คือห้ามจอดตรงนี้นะคะข้อห้าไม่มีอะไรมากเลยก็เหมือนที่เมื่อกี้เซนเซบอกเออถ้ามันมีกรรมหนูก็แทรกกรรมเข้าไปตรงนี้เออไม่ใช่ว่าต่อไปนี้คือนี้หมดไม่ใช่นะคะเอ่อโคโคนี้เหมือนประโยคข้างบนแต่เอาคุรุมะโอมาแทรกเท่านั้นเองคุรุมะโอโทเมเตวะอิเคมาเซนได้นะ